คืนนั้นเขาเห็นแม่ชีในชุดขาว เดินอยู่ในวัดตอนตี 2แต่ที่ช็อกที่สุด คือเธอไม่ได้มีหัวบนบ่า เพราะหัวของเธออยู่ในมือ
นี่ไม่ใช่ฉากจากหนังผี แต่มันคือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง วัดที่เงียบสงบในกลางกรุงเทพแต่กลับเต็มไปด้วยตำนานที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง
คืนนี้ เสียงจากความเงียบจะพาคุณเข้าสู่เรื่องเล่าเงียบๆที่อาจทำให้คุณไม่กล้าเดินผ่านวัดตอนกลางคืนอีกเลย
ตำนานผีแม่ชีหัวขาด ถือหัวตัวเองเดินอยู่ในวัด คือเรื่องลี้ลับที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้จนถึงวันนี้
วัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่แถวหนองแขม กรุงเทพ เป็นที่รู้จักเรื่องพุทธคุณ แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งที่เงียบกว่า ด้านที่ไม่เคยถูกเขียนลงในประวัติศาสตร์
ว่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีแม่ชีคนหนึ่งเข้ามาบวชที่วัดนี้ เธอเป็นคนเงียบขรึม ปลีกวิเวก ไม่สุงสิงกับใคร
เธอมักไปนั่งสมาธิตอนกลางคืน ใต้ต้นโพใหญ่หน้าหอฉัน และแล้ว วันหนึ่ง เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ไม่มีใครเจอศพ ไม่มีแม้แต่เบาะแส แต่สิ่งที่ตามมาคือ เสียงรองเท้าไม้ เสียงสวดมนต์แผ่วๆ และร่างของผู้หญิงในชุดแม่ชีที่ไม่มีหัว
มีคนเล่าว่า คืนหนึ่งตอนตี 2เขากำลังปั่นจักรยานผ่านหน้าวัด อยู่ๆก็เห็นผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างทาง
ตอนแรกคิดว่าเป็นแม่ชี แต่พอมองดีๆ หัวของเธออยู่ในมือ และเธอกำลังมองเขาด้วยดวงตาเบิกโพลงจากหัวในมือนั้น
เขาปั่นหนีแทบไม่ทัน กลับถึงบ้านไข้ขึ้นทันที ไม่พูดไม่จาไป3 วันเต็มๆ
เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทุกครั้งจะเป็นช่วงคืนเดือนงาย
ไม่ใช่แค่คนผ่านทาง แม่ชีรุ่นหลังบางคนก็เคยเจอ บางคนฝันเห็นเธอมายืนปลายติ่ง เงียบๆ ไม่พูดอะไร แค่ยืนหัวมาให้ดูใกล้ๆ
มีแม่ชีรุ่นหนึ่ง ลาออกจากวัดทันที หลังเจอเหตุการณ์คล้ายกันถึง2 คืนติด
แต่คำถามคือ เธอเป็นใคร เธอตายยังไง แล้วทำไมถึงยังวนเวียนไม่ไปไหน
บางคนเชื่อว่า เธออาจตายอย่างมีเงื่อนงำ บางคนก็ว่า เธอทำสมาธิจนจิตหลุดออกจากร่าง และหาทางกลับไม่เจอ
แต่อะไรก็ตาม ถ้าคุณได้ยินเสียงรองเท้าไม้ลากไปบนพื้น หรือเสียงสวดมนต์เบาๆกลางดึก อย่าหันไปมอง เพราะเธออาจจะยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมหัวในมือ ยื่นมาตรงหน้าคุณ
นี่คือเสียงกระซิบเที่ยงคืน พอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องที่คุณอาจไม่อยากได้ยินในความมืด
อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนแบบนี้ กดติดตามไว้ แล้วเจอกันในตอนหน้า ขอให้คืนนี้ คุณนอนหลับฝันดี
หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะ